พาคุณผู้ชมนะคะไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมของน้องๆเยาวชนในพื้นที่เขตเทศบาลนครยะลาค่ะ กับสถาบันสอนเต้นยะลามอบรางวัล MD Award from Zero to Hero นะคะแก่เยาวชนต้นแบบที่สร้างผลงานและชื่อเสียงให้จังหวัดยะลาค่ะ ที่สนามโรงพิธีช้างเผือกอาคารพระเศวตสุรคชาธาสถาบันสอนเต้น MD Dance Studio ได้จัดงานมอบรางวัล MD Award from Zero to Hero ขึ้น โดยมีนายพงศักดิ์ยิ่งชนเจริญนายกเทศมนตรีนครยะลา เป็นเกียรติในการมอบรางวัลให้กับน้องๆ ร่วมกับผู้จัดการสถาบันสอนเต้น MD Dance Studio รวมถึงคณะบุคลากร ผู้จัดงานผู้ปกครองและนักเรียนที่เข้าร่วมด้านผู้จัดการสถาบันสอนเต้น MD Dance Studio ได้กล่าวว่า กิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการร่วมแสดงความยินดี และเป็นการตอบแทนให้บุคลากรและเยาวชนในจังหวัดยะลา ตั้งแต่รุ่นแรกที่เริ่มบุกเบิก และริเริ่มในเส้นทางของการเต้นของจังหวัดยะลา กับคอนเซปต์ที่ว่าแตกต่างอย่างมีกรอบ สถาบันสอนเต้น MD Dance Studio ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของเยาวชนในจังหวัดยะลา และพร้อมเป็นพื้นที่สื่อกลางที่จะผลิตเยาวชนที่มีคุณภาพ จนสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนในพื้นที่จังหวัดยะลา และพร้อมที่จะผลิตเยาวชนที่มีศักยภาพ ทางด้านนายพงศักดิ์ยิ่งชนเจริญได้กล่าวว่า กล่าวชื่นชมสถาบันสอนเต้น MD Dance Studio ที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการส่งเสริมเยาวชนในพื้นที่จังหวัดยะลา ให้ไปในทิศทางที่ควรจะเป็น เพื่อเป็นต้นแบบและเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชน รวมถึงต้องขอขอบคุณทางชมรมยะลาซิตี้สตรีทแดนซ์ MD Club ที่ให้ความสำคัญของการพัฒนาเยาวชนในพื้นที่จังหวัดยะลา โดยสร้างชื่อเสียงและผลงานให้กับจังหวัดยะลามาโดยตลอดระยะเวลา 5 ปี และได้จัดพิธีมอบรางวัลในครั้งนี้